สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เป็นชื่อช่วงพิเศษนะครับ ที่เราเพิ่งจะคิดขึ้นจะทำช่วงนี้นะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากักตัว แล้วก็รักษาอาการเจ็บตัวจากโควิดด้วยนะครับ ดังนั้นเสียงอาจจะเบานิดนึง บางทีอาจจะมีเสียงหายหรือมีไอบ้างเล็กน้อยๆนะครับ ขออภัยด้วยนะ แต่ด้วยความที่ว่า อ่า หัวข้อที่ผมมาทำหรือจะถามไพ่ในวันนี้ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ผมคิดชื่อขึ้นมาว่า Tarot Answer นะครับ คำตอบจากไพ่ นะ จะเป็นช่วงที่ผมจะมาถามไพ่ในสิ่งที่ทุกคนอยากรู้กัน ซึ่งในวันนี้เรามองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้รับรู้ในชีวิตเลยนะครับ ในชีวิตของเรื่องความรักความสัมพันธ์ หัวข้อในวันนี้ก็คือ มือที่สาม จะรู้หรือไม่รู้ ผู้กระทำผลกรรมคืออะไรนะครับ มือที่สาม จะรู้หรือไม่รู้ผู้กระทำผลกรรมคืออะไรนะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ ที่เรา พบเจอกับตัวเองด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะมารู้ว่าจะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับผลกรรมเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะ ใบแรกนะครับ เราถามถึงผลกรรม เราไม่ได้จับไพ่ ใบแรก สามดาบ ไพ่ใบนี้คือไพ่สามดาบ เป็นไพ่อีกา ไพ่อีกานะครับ ใบแรกคือสามดาบนะ เราขอเปิดให้ครบสิบใบหรือเล่าให้ฟังเป็นฉากๆ อืม จะบอกว่า ถ้าใครดูไพ่ทาโร่อ่ะ คุณจะรู้ว่าไพ่ใบไหนเป็นไพ่กรรม แล้วไพ่กรรมถามเรื่องนี้ขึ้นสองใบแล้วนะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู โอเค ผลกรรมนะครับของการที่เป็นมือที่สามแบบจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ แต่ผู้กระทำจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือคำถามที่เราถามไพ่กัน อันดับแรกที่ไพ่บอกเนี่ยนะครับ สามดาบกับ King of Pentacles สิ่งที่ผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำ เราขอพูดในความมุมของผู้กระทำแบบรู้ตัวกับไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับ สามดาบกับ King of Pentacles เนี่ย สิ่งที่คุณคิดว่าจะได้อย่างใจคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งนี้สิ่งดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณจะรับโอกาสดีๆเหล่านี้ หรืออะไรที่คุณคิดว่าดี แล้วคุณจะได้กับมัน สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณได้ แต่ไม่ได้อย่างใจ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณได้ แต่ไม่เติมเต็ม มันเจ็บกว่าการไม่ได้อีกนะครับ หมายความว่าคุณจะได้อะไรบางสิ่ง แต่พอคุณได้แล้วอะมันจะทุกข์ใจมากกว่ามีความสุข แล้วมันจะปล่อยยาก ใบที่สองที่เราบอกว่าไพ่กรรมก็คือ The High Priestess ขยายกับไพ่ Knight of Wands มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่พูดกับใครไม่ได้เลย มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถจะเอาออกจากตัวเองได้ และไม่สามารถจะเปิดเผยกับใครได้ จนกว่า จนกว่า The Empress กับไพ่ Knight of Wands จนกว่าจะสามารถพูดและสารภาพความจริงบางอย่างให้ใครได้ คือเรามองว่ากรรมเรื่องนี้ ใครที่ทำเรื่องนี้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ จะต้องมีเหตุให้คุณจะต้องสารภาพหรือพูดความจริงบางอย่างกับใครสักคนหนึ่ง แล้วพอคุณได้พูดอะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งในสิ่งที่มันผิดพลาดมาของคุณนะ คือมันจะปิดเป็นความลับไม่ได้ ถึงคุณจะเป็นมือที่สามบางอย่างที่คุณจะปกปิดอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณจะมีมือที่สามยังไงก็แล้วแต่ แต่เมื่อคุณปกปิดมันจะปกปิดได้แค่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นมันจะมีเหตุให้คุณปกปิดบางอย่างไม่ได้ ไม่สามารถจะปกปิดเหตุตรงนี้ได้อีกต่อไป หลังจากนั้นมันจะเกิดการสารภาพหรือการพูดอะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่ง The Empress กับไพ่ Knight of Wands และนำพาเป็น The Chariot กับสองดาบ มันจะนำพาคุณไปพบเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คุณไม่เคยคิดในชีวิตจะพบเจอ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แปดไม้กับสิบไม้ เป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องแบกรับบางสิ่ง สิบไม้ แบกรับบางบางสิ่ง แปดไม้ตรงเนี้ย คือจากหน้าไพ่ที่ขึ้นนะ คนทำความสัมพันธ์หรือมีเรื่องอะไรแบบเนี้ย คุณจะขยับตัวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีเหมือนสายตาคนจับจ้องอยู่แล้ว ถึงเขาจะไม่ได้จับจ้องคุณ แต่คนที่ทำรู้สึกเสมอ คนที่เป็นคนทำอ่ะ ถึงจะทำตัวปกติแค่ไหน คุณจะรู้สึกก็มีสายตาของคนรอบข้างจดจ้อง จดจ้องแล้วมองคุณเสมอในพฤติกรรมที่คุณทำหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดังนั้น คนคุณจะเป็นมือที่สามแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คุณจะรู้สึกถึงสายตาคนรอบตัวคุณที่มันเปลี่ยนไปในการมองคุณ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นะครับ แล้ว ขอดูเพิ่มเติมอีกห้าใบ ผลกรรมจากการเป็นมือที่สามจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวมีอะไรอีกครับ สี่ดาบ ความเจ็บปวด ความเจ็บป่วยต่างๆนานาโรคติดต่อ สี่ดาบ สามดาบ King of Pentacles เนี่ยมันได้หมดเลยนะครับโรคติดต่อก็ได้ ความเจ็บปวดที่ไม่สามารถจะพูดหรือบอกใครก็ได้ เห็นไหมครับ ไพ่สี่ดาบ เป็นไพ่ของการนอนสงบนิ่ง ไม่สามารถจะพูดความทุกข์ความทรมานในใจให้กับใครได้รู้เลยนะครับ แต่ High Priestess กับไพ่ Nine of Wands ครับ เก้าดาบไพ่ดาบออกเยอะมาก สิ่งที่คุณทำด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ มันจะกลับไปหลอกหลอนตัวคุณเอง มันจะวนกลับไปหลอกหลอนตัวคุณเองเสมอๆ ให้คุณยังรู้สึกถึงสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมาทั้งหมด มันจะเป็นเหมือนแบบภาพตัด ถึงคุณจะพยายามลืมอะไรก็แล้วแต่ แต่พฤติกรรมและสิ่งที่คุณทำผิดต่างๆนานา มันจะวนลูปเข้าไปในชีวิตของคุณ ให้คุณคิด คิด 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 แล้วมาดูต่อ The Empress กับ Nine of Wands ครับ จนคุณไม่อยากมีความสัมพันธ์ พลังงานคือ คนที่ทำกรรมเรื่องมือที่สามหรือมีมือที่สามแบบนี้ คุณจะพบเจอแบบนี้คิดคิดคิดถึงข้อผิดพลาดสิ่งที่คุณทำผิดมาหลายตั้งแต่จนคุณไม่อยากมีใครเลย Nine of Swords คุณจะรู้สึกว่าการมีความรักการมีใครจึงจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักรู้สึกพยายามไปแล้วไม่ได้อะไรเพราะคุณทำไม่ดีมา หรือเพราะมีเหตุการณ์ไม่ดีที่คุณไปกระทำมาแบบไม่รู้ตัว Nine of Swords กับ The Empress และคุณจะมีลูกยากด้วย ถึงคุณมีความสัมพันธ์อยากมีลูกคุณก็จะมีลูกยาก เนี่ย Nine of Swords ขยายกับไพ่ The Empress พยายามมีก็มีไม่ได้ นะครับ ขอไพ่ The Chariot กับสองดาบหน่อยฮะ คุณ มาอีกแล้ว สิ่งที่คุณทำมันจะตามหลอกหลอนวิญญาณคุณแม้กระทั่งคุณนอนหลับ คุณมีโอกาสแบบ Nine of Swords กับ The Empress มีโอกาสแท้งด้วยนะ คนที่เป็นคนที่ทำกรรมเรื่องของมือที่สามหรืออะไรแบบนี้คุณมีโอกาสแท้งด้วย แล้วพอคุณแท้งหรือคุณทำอะไรผิดพลาดตรงนั้นมันเป็นกรรมติดตัวคุณเลย มันเป็นวิบากกรรมที่จะ จะดึงดูดให้คุณอยู่ในพันธกรรมยาวนานมากก้าวดาบกับไพ่ใบนี้ ดังนั้นกรรมของเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ตามหลอกหลอน The Chariot แม้การแม้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนคนเปลี่ยนการคบหาเปลี่ยนและย้ายประเทศแล้วย้ายที่อยู่แล้วแต่กรรมในเรื่องนี้ มันจะตามหลอกหลอนเป็นเงาตามตัวไม่จบสิ้น ไม่จบสิ้นนะคุณ ขอดูไพ่แปดไม้กับสิบไม้ครับ จนกว่า ขนลุก ราชาแห่งความตาย ขอหนึ่งใบ The World ว่าขนลุก คือคำแรกที่รู้สึกจนกว่าคุณจะตาย พูดก่อนแล้วกัน คำแรกที่รู้สึกคือจนกว่าคุณจะตาย แล้วเราก็เปิดไพ่ขยายมาเป็นไพ่ The World หมายความว่ามีตายสองแบบ ตายทั้งเป็น กับ ตายแล้วเกิดใหม่ คุณลองดูว่าการเกิดใหม่ของคุณเกิดใหม่แบบไหน ในศาสนาพุทธเรามีการเกิดใหม่ในสองแบบ การบวช ใช่ไหมครับ การบวช บวชพราหมณ์ บวชชี บวชพระ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณอยากจะหลุดจากวิบากนี้หรือเรื่องนี้คุณต้องบวชทางเดียวเลย ทางเดียวเท่านั้น ไม่งั้นจนกว่าคุณจะตายในคำพูดแรกรู้สึกได้ที่เรารู้สึกจะเกิดขึ้น ใบสุดท้ายเป็น The World อ่ะคุณ มันเป็นการเริ่มต้นเป็นคนใหม่ อืม ดังนั้นในไพ่ชุดนี้ทั้งหมดที่เรานั่งอ่านให้คุณได้ฟังเป็นวิทยาทานเหล่านี้ มันเป็นการบอกกรรม ของการเป็นมือที่สามแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทั้งหลายแหล่เหล่านั้น และคนที่กระทำได้รับผลกระทบอะไร มันตามติดตัวคุณไปทุกที่ คุณจะมีโอกาสเจ็บป่วย เจ็บปวดหัวใจ หาความสุขในใจไม่ได้ ในเรื่องของสิ่งที่คุณไปเริ่มไปทำ เพราะถ้าคุณไปเริ่มไปทำอะไรบางอย่างกับ กับความสัมพันธ์ลับๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ The Empress กับ The The Empress กับไพ่ The High Priestess เนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนั้นจะมีสองคนเสมอ จะมีตัวจริงและตัวสำรองเสมอ ถ้ามีการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบลับๆไปแล้ว สุดท้ายมันจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นงอกเป็นสองคนเสมอ ถึงคนคนนั้นจะเป็นคนดีแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเป็นวิบากของการที่คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปลับๆ เมื่อคุณไปอยู่กับเขา กรรมที่อยู่รอบตัวคุณ จะไปส่งผลให้เขามีสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะมีอีกคนทันทีเลย ดังนั้นมันเป็นกรรมติดตัวคุณ จำคำนี้ไว้นะ อ่ะ ขออนุญาตดูต่อให้นะครับ <coughs> วันนี้เราจะเลือกดูเรื่องมือที่สามให้ช้ำเลย ให้ทุกคนได้ใครมีปัญหาเรื่องนี้มาฟังคลิปนี้ได้รู้เรื่องนะครับ คำถามที่เราจะถามไพ่ต่อไป คำถามนี้คนถามเยอะมากก็คือ คนที่เขา ทำร้ายคุณและเลือกเป็นมือที่สามเนี่ย ความสัมพันธ์กับเขาของคนคนนั้นจะเป็นยังไงหลังจากที่เขาเลือกไปอยู่ด้วยกันเพียงสองคนและตัดคุณออกไปแล้วมาดูกันนะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแบบ ตัดคนจริงไปแล้วและไปเริ่มมีความสัมพันธ์แบบมือที่สามแบบชัดเจนความสัมพันธ์ตรงนั้นจะเป็นยังไงขออนุญาตครับ หกเหรียญใบแรก King of Swords Knight of Cups The Hangman King of Cups The Empress กับหกเหรียญ Knight of อัศวินถือดาบกับไพ่ King of Swords นะครับ หนึ่งถ้วยกับ Knight of Cups Devil กับ คือไพ่แรงขนาดที่ Devil อ่ะ ขึ้นกับไพ่ The Hangman ขึ้นซ้อนกันอย่างเงี้ยคุณ <coughs> ดูดิ ไพ่สองเซตเนี้ยสองใบเนี้ยเป็นไพ่ของการผูกติดกรรม มาดูต่อ The World คนคนนั้นของคุณเมื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่เขาคิดว่าใช่และตัดคุณออกไปแต่เป็นมือที่สามซ้อนมานะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนคู่นั้นก็คือ หกเหรียญกับ The Empress เนี่ย ในช่วงแรก จะเป็นช่วงโปรโมชั่น บอกกันเลยนะ ช่วงแรกจะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขาจะรักกันมากหกเหรียญกับ The Empress อ่าอยากได้อะไรก็ให้อยากทำอะไรก็ให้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 จนหลง บอกเลยว่าให้จนหลงให้จนรัก ให้จนรู้สึกว่าตัวจริงให้จนรู้สึกว่ารักจริงอย่างนี้เลยนะครับ ใบที่สอง <coughs> King of Swords กับ ราชาถือดาบ พอให้แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยไอสิ่งที่เขาเคยให้กันมันจะหยุดให้ มันจะหยุดให้และเรียกร้องแทน พอเขาให้ไปแล้วเนี่ย คนที่ให้จะเรียกร้องบางอย่างกับคนที่ถูกที่รับ พอเรียกร้องเสร็จปุ๊บ หนึ่งถ้วยกับ Knight of Cups เกิดขึ้นหมายความว่า พอคนที่ ต้องให้แล้วอะรับมามากแล้วต้องให้กลับ พอจะให้ ให้เท่าไหร่คนที่เคยให้ก็ไม่พอ อย่างงนะ สมมุติว่าคนคนนี้ เดินเข้าไปหาคนคนนี้ แล้วคนคนนี้ คบซ้อนคนคนนี้มาคู่อีกคนนึง แต่คนคนนี้ เข้าไปแรกๆคนนี้ก็ให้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 จนให้คนตรงนี้หลงรัก พอคนคนนี้หลงรักแล้วเนี่ย คนคนนี้เริ่มไม่ให้และเริ่มเรียกร้องจากคนคนนี้ แต่คนคนนี้ เมื่อให้ไปเท่าไหร่ คนคนนี้ไม่เคยพอ ไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องเซ็กเรื่องความต้องการเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้ไม่เคยพอ และเมื่อคนคนนี้ไม่เคยพอแล้ว The Devil กับไพ่ The Hangman รู้คนคนนี้จะรู้ว่า มันเริ่มไม่มีความสุขแต่จะออกมาไม่ได้ คนคนนี้จะรู้ว่ามีความสุขแต่ออกมาไม่ยากไม่ได้นะครับ ออกมาไม่ได้เลยว่าเขาว่าคนคนนี้จะเรียกร้องอะไรก็ต้องให้ให้เพราะเขาให้คุณมามามากแล้วไงคุณต้องให้เขาทีเนี้ย support เขาไป support เขา support เขา support เขา ให้จนกว่าคนคนนี้จะรู้สึกสมบูรณ์และเติมเต็ม เต็มที่แล้ว และมาดูต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ หกไม้ The Hierophant เก้าดาบ สี่ไม้ Knight of Swords พอเขาให้ให้ไปแล้วจนคนนั้นรู้สึกเต็มแล้วนะ หกเหรียญหกไม้ The Empress สิ่งที่เรารู้สึกจากหน้าไพ่ก็คือ คนคนนี้ นะครับ ไม่ว่าทิศทางใดก็แล้วแต่จะขอมีพันธะบางอย่างกับคนคนนี้ทันที และเมื่อขอมีพันธะบางอย่างคนคนนี้ปุ๊บเนี่ยคนคนนี้ต้องยอมด้วย พอคนคนนี้ยอมปุ๊บแต่สิ่งสิ่งนั้นที่คนคนนี้ต้องการ <coughs> มันจะเป็นวิบากที่ไม่ได้ ไม่ว่าคนคนนี้ต้องการสิ่งใดจากคนคนนี้ เมื่อคนคนนี้จะทำให้จะเป็นวิบากที่คนคนนี้ทำให้คนคนนี้ไม่ได้แล้วคนคนนี้จะเกิดความเครียดในตัวเองมากๆก้าวดาบเพราะไม่สามารถให้ในสิ่งที่คนคนนี้ต้องการได้ ไปต่อมานะ The Hangman The Devil และหกไม้หมายความว่า สุดท้ายจะหาทางออกของอาการมีความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้แต่สุดท้ายก็แล้วแต่คนคนนี้จะรู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้ทันที คนคนนี้ คนคนนี้ที่เป็นคนที่คนนี้เลือกมาคบเนี่ยคนคนนี้จะรู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้ รู้สึกเหนื่อยนะครับ King of Cup กับ The World เพราะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ตอบโจทย์บางอย่างให้เขาแล้วเขาจะรู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้และมารู้ต่อว่าเมื่อคนคนนี้ของเขารู้สึกเหนื่อยกับเขาเขาจะปฏิบัติตัวยังไงต่อไป เราบอกแล้วนะคลิปนี้เราจะอ่านให้เคลียร์นะครับ เมื่อคนคนนี้รู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้ที่เข้ามาแบบนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเข้ามาฟังแล้วไม่เข้าใจว่าคนคนนี้คนคนนี้คือใครนะครับลองไปใช้ลองดูมือที่เรายกอยู่นะเพราะมือนี้คือบุคคลที่มาหลัง คนคนนี้คือคนที่คบซ้อนมือนี้นะ เมื่อคนคนนี้รู้สึกเหนื่อย ที่จะไม่สามารถให้เขาเติมเต็มได้แล้วเนี่ย คุณตัดสินใจยังไงต่อไป หกถ้วย แปดไม้ The Moon มาละ The Moon แล้วนะ ห้าไม้ สองเหรียญ ถ้าคนคนนี้ เคยมีใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนที่ให้ความรู้สึกดีกว่าตอนที่คนคนนี้เข้ามา คนคนนี้จะกลับไปหาคนนั้นหรือกลับไปหาสังคมหรือจุดที่เขาเคยมีความสุขมากกว่าการที่อยู่คนคนนี้ทันที และพอเมื่อเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับแบบไม่บอกคนคนนี้ด้วย กลับไปแบบลับๆกลับไปแบบเดอะมูนอะไปใต้เงาพอกลับไปใต้เงาปุ๊บพอรู้ที่หลังจะมีการทะเลาะกันห้าไม้ ไพ่ใบแรก คนคนนี้จะมีการเปรียบเทียบ คนคนนี้กับคนรักเก่าๆของเขาทันทีเลยว่า คนรักเก่าของเขาเป็นยังไง ดีกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนคนที่เลือก คนคนนี้ที่เลือกที่จะมีคนนี้แล้วที่อีกคนนึงไปคนฝั่งนี้ จะเป็นคนที่โดนสะท้อน โดนเปรียบเทียบ จากคนคนนี้ เพราะคนคนนี้จะเอาคนรักเก่าของเขาหรือความรู้สึกเก่าๆของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์เก่าๆมาเปรียบเทียบกับคนคนนี้ แต่จะเป็นการเปรียบเทียบแบบ The Moon คือเป็นการเปรียบเทียบแบบลับๆเป็นการเปรียบเทียบแบบ คิดได้ก็คิดคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการสัมพันธ์ที่อยู่แบบประชดประชัน จนกว่าจะมีการปล่อยกันเอง อันนี้ก็ผลกรรมนะอ่ะ วันนี้อ่านไพ่เหนื่อยมากกับเรื่องนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่คนเจอแล้ว เราอยากให้คลิปนี้คนที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ให้ระวังเลยมันเป็นกรรมติดตัว แม้กระทั่งว่าคุณคบกับใครอยู่แล้วนะ แล้วคุณอยากไปมีอีกคนนึงอ่ะ คุณต้องเลิกคนคนนี้ให้ขาดจริงๆก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคุณเลิกปุ๊บมีปั๊บเลยนะ อย่างเงี้ย มันยังเหมือนคุณยังมีวิบากกรรมอยู่เลยนะ ถ้าคุณเลิกแล้วคุณต้องตัดคนนี้แบบไม่ติดต่อเขานะ ไม่งั้นคุณจะเจอเรื่องนี้ เราเตือนแล้วนะ อ่ะ สิ่งที่เราจะถามไพ่และไพ่ตอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อความสัมพันธ์แบบมือที่สามเหล่านั้นเนี่ยได้เจอวิบากกรรมแล้วใครที่เจอเรื่องนี้ เราไม่รู้ว่าคลิปนี้ใครเข้ามาฟังบ้าง แต่เราจะดูว่าคนที่มาเจอเรื่องนี้หรือคนที่เจอเรื่องความสัมพันธ์ที่โดนทีเป็นที่สองแล้วเนี่ย หลังจากที่คุณเสพหรือคุณเจอกรรมเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นหลังจากคุณทุกข์กับเรื่องนี้แล้ว ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อไปเราขอแค่ห้าใบพอนะสำหรับคุณ หลังจากคุณเจอพบเจอวิบากกรรมเรื่องของการที่มีคนทิ้งคุณเป็นคนที่สองแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไงครับ เก้าไม้ใบแรก เก้าไม้กับสี่ดาบ Queen of Wands King of King of Wands กับ Queen of Wands ขึ้น ว้าว ไม่ได้มีกระดิ่งนะพอดีมีติดโควิดอยู่ก็เลยไม่ได้มีกระดิ่งอยากตบกระดิ่งให้เลยเดี๋ยวเราบอกให้ บทสรุปครับ หกดาบ Nine of Wands หนึ่งไม้โอเค หลังจากคุณพบเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ ผ่านจากนั้นมาประมาณช่วงหกเดือน หรือครึ่งปี คุณจะมีโอกาสพบเจอคู่แท้ของคุณ คนที่ซื่อสัตย์และศีลเสมอคุณ King of Wands กับ Queen of Wands ขึ้นไพ่คู่ขึ้นธาตุเดียวกันธาตุไฟทั้งคู่ มันแปลว่าหลังจากที่คุณก้าวไม้กับสี่ดาบเนี่ยคุณร้องไห้เจ็บปวดเอาตัวเองออกจากตรงนั้น พยายามฝืนพลังงานตัวเองออกจากสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นได้แล้วเนี่ย หลังจากที่คุณฝืนพลังงานนั้นออกมาแล้วนะครับ คุณจะเจอคู่แท้ของคุณ King of Wands กับ Queen of Wands คนที่รอคอยคนที่ศีลเสมอกันคนที่จะมาแนะนำชี้นำชีวิตไปด้วยกัน และจะอยู่กันแบบ long term ด้วยหกดาบนะครับอยู่กันไปนานๆหนึ่งไม้ก็ขึ้นนะ Nine of Wands ก็ขึ้นความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆช้าๆอย่างต่อเนื่อง นะดังนั้นถ้าคุณเจอวิบากกรรมเรื่องนี้ทุกข์ใจมากๆจงจำไว้ว่า หลังจากที่คุณเสพวิบากกรรมนี้และคุณตัดวงจรนี้แล้ว หลังจากนั้นหกเดือนหรือหกอาทิตย์ ไม่ถึงหกปี คุณจะเจอคนที่เหมือนคนที่เป็นคนเหมือนคุณ เป็นคู่ที่เหมือนคุณเป็นคนที่เขาศีลเสมอคุณเข้ามาในชีวิตของคุณ นะ เราไม่รู้ว่าคนที่มาดูคลิปนี้คุณอยู่ในเฟสไหน <coughs> ของชีวิต ในการพบเจอความสัมพันธ์หรือเรื่องราวแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราขอเปิดไพ่อีกเซตหนึ่งให้ เป็นไพ่แนะนำคุณสามใบไพ่มีอะไรอยากแนะนำคุณที่ได้บังเอิญเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับขอแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ เราขอเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มผู้กระทำ กลุ่มนี้เป็นผู้กลุ่มผู้ถูกกระทำนะครับ เราขออ่านเป็นสองกลุ่มเราขอกลุ่มผู้กระทำก่อน เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นผู้กระทำหลังเจอคลิปนี้คุณควรทำอย่างไรนะครับ ผู้กระทำเรื่องนี้หลังเจอคลิปนี้เขาควรกระทำยังไงต่อตัวเองครับ ขอดูหน่อย เจ็ดไม้ King of Pentacles สี่ดาบ ขออีกหนึ่งใบครับ ได้สำหรับฝั่งนี้ปุ๊บ โอเค ฝั่งของผู้ถูกกระทำนะ คุณควรทำยังไงต่อ หกเหรียญ หกเหรียญ เก้าเหรียญ สี่ถ้วย ไพ่ของผู้ถูกกระทำชัดมาก ขออีกใบหนึ่งใต้สำรับ <coughs> พลังงานไพ่ของผู้ถูกกระทำดีกว่าเยอะเลย พลังงานของผู้กระทำนะครับ เราบอกก่อนนะ เจ็ดไม้ King of Pentacles สี่ดาบเนี่ย ถึงคุณจะไม่เคยรับรู้เรื่องนี้เลย ไพ่ขึ้นว่าคุณไม่เคยรับรู้เรื่องนี้เลย หรือไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นถึงขนาดนี้เนี่ย ไพ่บอกว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ หรือควรมันจะเป็นยังไงต่อในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ ไพ่บอกว่าให้ผลักตัวเองออก ให้ผลักตัวเองออกออกจากเหตุการณ์เหล่านั้น จากวงจรเหล่านั้น จากบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ยอมเจ็บปวด ในสิ่งที่คุณทำ ไพ่บอกว่าสี่ดาบเนี่ย คุณต้องยอมเจ็บปวด ยอม dead air ยอม ยอมกลืนไม่เข้าคายไม่ออก กับสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณรับมันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย Nine of Pentacles มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเอง พอนะ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งคนที่เป็นผู้ถูกกระทำ คุณควรทำยังไงต่อไป หกเหรียญนะครับ ให้อภัยไป ถึงมันจะยากนะ แต่เมื่อคุณให้แล้ว เก้าเหรียญ เก้าถ้วย พอคุณให้แล้วนะครับ วิบากกรรมในสิ่งที่เขาจดจ้องคุณอยู่ เขาจะไม่เข้าถึงตัวคุณอีกแล้ว วิบากกรรมที่เขาจดจ้องคุณอยู่ เขาจะไม่เข้าถึงตัวคุณอีกแล้ว แล้วคุณจะมีทั้งเงินและความสุขมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณเจอเรื่องนี้การอโหสิกรรมมันยาก พูดไปเลยครับ อโหสิกรรมขอปลดปล่อยซึ่งกันและกัน แล้วตัวคนผู้ถูกกระทำจะมีความสุขแบบไม่คาดคิด แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ โอเคกราบอนุโมทนาบุญกับคลิปนี้ด้วยนะครับ เราจะบอกว่าก่อนหน้าอัดคลิปเนี่ยเราไอหนักมากเลย แล้วเราก็ยกมือบอกครูว่าถ้าคลิปนี้จะเป็นวิทยาทานสำคัญให้กับทุกคนที่ได้มาดู ขอให้ตลอดการอ่านไพ่ไม่มีเสียงไอแม้แต่นิดเดียว อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ไม่มีไอเลยนะครับ ดังนั้นขอขอบคุณทุกคนที่ได้มาชมคลิปนี้นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ดีแชร์ให้เพื่อนได้ฟังด้วยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ